นี่สะโพกโบกดากนะครับเด้อแบ่งมาบางส่วนบางตอนครับนี่เนี่ยโอ้ยเด้งๆเลยครับ ล่มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยนะครับเด้อขอนแก่นก็ได้มาพร้อมกับเขียงใหญ่หน่วยงามคือเราครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเด้งๆนะครับ เอาได้สะโพกแล้วต่อไปก็เสือครับ นี่ครับเสือห้องไห้ เอาเอาบนมันมีแบบข้าวนี่เนาะ ก้อยใส่กันนี่ เฉือนเลยครับ ดังขวกเลยพูดอ่ะ นี่ครับ นี่เลยครับ ตับกับสวยๆกันครับพี่ ตับสวยๆเลยนะครับใหม่ๆเหลี่ยมภาพๆเลยครับ มาครับ ถึงเอานอกไปจากนั้นข้างในก็ยังมีอีกหลายส่วนนะครับเนาะที่ครับอยู่ข้างในดิ สามสิบกีบดอกจอกคันแท่หน้าไข่หลังใส่อ่อนมีมาเบิดเลยนะครับเด้อเอาใส่ผสมกันไปอย่างละเล็กละน้อยครับ สามสิบกีบครับ เอาเงามันนี่จังกรุบๆดีครับ นี่เลย คันหน้าครับ ดอกจอกครับ หมักไข่หลังครับ ตามด้วยหัวใจครับผม ใส่ใจลงไปด้วยครับ ใส่ใส่อ่อนลงไปน้ำครับ ดูสาวใส่เอา ผสมให้นิดหน่อยๆครับ ละเล็กละน้อยนี่เลยครับก้อยรวมครับก้อยซอยครับตอนอีปื้อเนี่ยน้อยตลอดบางๆครับ อันนี้เป็นเนื้อรอบเช้านะครับเด้อเนื้อรอบเช้านี่มีเช้ามีบ่ายมีแลงครับ นี่รอบเช้าแค่นี้ก่อน ตับครับผม ตอนแบบโคโลหน่อย ยำมันหวานตัวทีเด็ด นี่ครับไข่หลังครับ หัวใจครับ ดอกจอก คันหน้า กรุบๆครับ สามสิบกีบ หมองแสบเลยกรุบๆเลยนี่ หัวเงาหัวพุน เสือครับมันกรอบนะครับ เผานี่ครับ อันนี้เป็นมันอ่อนครับนั่นเดี๋ยวหั่นมันติดเนื้อพร้อม ตัวนี้ทั้งมันอ่อนมันสิหยาบนะครับเด้อเดี๋ยวบ่ไปซับครับตัวนี้ สิมีความเหนียวแน่หน่อยครับ ส่วนนี้จะได้ซับเอา โอ้มีดคมครับ เอาในการยำได้แล้ว เอาไปมะพร้าวครับพูดอ่ะโอ้ขวกขวกเลยครับ ทีเด็ดเลย กรอบฉ่ำๆครับใส่อ่อนครับเอาตอนยาวเนี่ยบ่ได้เด้มันสิยำยากครับ ต้องเอาสีมันมุนจังหน่อยครับ มันสิยำขาดง่าย เมนูนี้ใส่สดใส่ดิบๆเลยครับ เรียบร้อยเอาคนมาเมนูบ่าวบอยเฮ็ดกินเองเด้ออันเฮ็ดให้ลูกค้านี่สิต้มมาแล้วเด้อผสมมันดองมาแล้วครับแต่ว่านี่เฮ็ดกินเองใส่กันสดๆจังซี่เลย ใส่บีสดเลยครับบีนี่แม่งัวเลยนะครับเด้อเบิ่งสีเลยครับโอ้ยเขียวยงๆเลยครับ นี่ครับเนื้อสดๆเจอกับบีแท้ๆสดๆจังซี่นี่หอมชูรสชูกินกันดีครับแฮงไม่ถือไขมันเนื้อถือเสือถือมะพร้าวนี่ ที่เด็ดเลยครับขมจนยางเดาเลยครับนี่โอ้ยอย่างตุยๆครับนี่บ่าวบอยสิบ่ใส่เลือดนะครับเด้อเอาใส่น้ำปลาลงไปครับ น้ำปลา ชูรสครับนี่เราคนให้ผงชูรสละลายก่อนครับ ผงชูรสบ่ละลายบ่แซ่บเด้อ อืมหอมห่วยๆเลยครับ เนื้อสดๆเจอกับบีสดๆ แห้งมาเจอกับแบบพริกข้าวคั่วใหม่ๆสิครับที่เด็ดเลย อย่างเด็ดอย่างเด็ดเลยครับ รสจัดๆครับผม อืม ข้าวคั่วใส่ทีหลังมันยังนี้ยังกรุบยังกรอบอยู่นะครับเนาะ หอมเลย อืมหอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับ ทีเด็ดเลยนะครับ เอาเข้ากันดีแล้วใส่หอมบาดนี้หอมบัวลงไปครับใส่แค่หอมบัวเลยครับท่านผู้ชมบ่ใส่หอมป้อมบ่ใส่หอมสะระแหน่บ่ใส่หอมแขกบ่ใส่หอมแดงบ่ใส่หอมเปรย์ครับผมนี่ใส่หอมบัวกับใบมะกรูดครับพอเลยครับ พวกนั้นมันสิมากบกินของเนื้อนะครับบ่าวบอยใส่เพื่อการตัดสีซื่อครับตัดสีตัดสันเพราะมันงามมาซื่อ เพราะว่าเนื้อเฮามาสดๆใหม่ๆมันหอมอยู่แล้วครับ เจอกับบีงัวแท้นี่ว่าเข้ากันสุดคู่เลย นี่ครับ เหนียวตุยๆ ชืบ ทีเด็ดเลยครับ เนาะบ่เสียบจะได้ไปหาหมอแล้วรุ่นนี้ สดจานล้นจานเลยครับก้อยรวมมิตร แบบทีเด็ดครับผม แต่งหน้าตาจังหน่อย แห้งๆรสชาติจัดๆเลยล่ะนี่ สำหรับพิกัดความแซ่บนะครับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยากมาลองลิ้มชิมรสอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ริมถนนมิตรภาพตรงข้ามกับโฮมฮับนะครับเนาะ สามารถจากทางบ้านไผ่เลยบขสสามมาลอดใต้สะพานบายพัดกาฬสินธุ์อุดรมาครับแอบซ้ายเลยครับผมร้านจะอยู่ทางคูขนานนะครับเนาะทางคูขนานถนนแปดเลนไปเด้ถนนมิตรภาพตรงนี้ครับ ไปบ่ถึกมาบ่ถึกพิมพ์ search หาใน Google Map เลยครับพิมพ์ว่าบ่าวบอยซอยถี่ขอนแก่นนะครับเนาะที่นี่แผนที่นำทางมาครับอยากโทรมาสำรองจองโต๊ะหรือสั่งจองเมนูอาหารล่วงหน้าโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ สี่ สี่ครับผมคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจกันด้วยครับเด้อแล้วมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ